จังหวัดบึงกาฬครับ Say hi from Buengkan province, Thailand. We are uh, stand on footpath nearby the the Khong River, and you can see that is Khong River, and over there it's Laos. เอ่อมันอยู่ตรงข้ามจังหวัดใดของบึงกาฬวะ เมืองเงินป่ะไม่อะหรือว่าเวียงจันทร์ต้องถามคนแถวนี้ดู ถามสาวดีกว่า แต่วันนี้เราจะมากินร้านนี้นะ Riverside นี่นะ We are going to have dinner here, Riverside Restaurant. ด้านนู้นเป็นลาวแล้วเหรอ เมืองอะไรอ่ะ ป่าสัก ปักซัน <laughs> เอ้าเพื่อนไม่ได้นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่ <laughs> ขอบใจนะ เมืองปักซันครับ กุหลาบปักซันครับ ปักซันซิตี้ โอเค ริเวอร์ไซด์
สามอย่าง
มีปลาส้ม
ปลาส้มปลาร้าปลาสองล่ะ
ทอดปลาส้มปลาร้าทอดแล้วก็ต้มยำไก่บ้านค่ะ จะรับเป็นอย่างอย่างละสองนะคะหรือว่าหรืออย่างละ
เนี่ย เดี๋ยวอย่างละหนึ่ง
หรือว่าจะสั่งหลายอย่าง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา
ลองชิมดิ ยำถั่วพู อ๋อ นี่ไงถั่วพู อืมมาอีกอย่างละ
เฮ้ยพี่
อันนี้อะไรเอ่ย นี่นี่
ไม่ใช่
ต้มยำไก่
ต้มต้มยำไก่บ้านเอาเอาไว้กลางได้ไหมครับอู้อู้ยกยกไว้กลางได้ไหม
ได้ครับพี่
คอมพูดหลบมา
ปลาร้าทอด ปลาร้าทอด เป็นยังไงพี่ พี่ต้องกินเนี่ย เป็นเนื้อเลยเนี่ย เป็นต่อนเลยเนี่ย
ต้องกินกับข้าวหรือเปล่า
ถ้าจะกินกับข้าว เป็นเป็น chicken ต้มยำ and this is a pickle fish deep fry, no, deep fry, fry with uh, the herbs. ตักให้กูดู
ตักอะไร
ตักต้มยำไก่
พอไหม
โอ้มึงก็กล้าตักให้กูเยอะกว่านี้น้อย ไก่บ้านใช่ปะ
แปลกๆไป
แปลกตั้งแต่ยำถั่วพูแล้วมึงลองชิมยำถั่วพูดู
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวช้อนกูช้อนกูมา อืม แซ่บปะ
พอพอ
มันหวานนะ มันหวาน
ครับผมโอเค
เดี๋ยว ต้องมือไทยก่อน แซ่บจริง
ใส่มะนาวด้วย
นี่มันไข่ปลา
ไงเสือก็ส่งไลน์มามีอะไรจะเมาส์
ปลาทอดโคตรอร่อย
คอมีเบบี
Really good pickle fish dry.
เออ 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 เอออย่างนี้แหละคนมึงอย่างนี้แหละ
อือฮึอร่อยเลย แนะนำเลยปลาทอด โคตรแซ่บ
อร่อยไหมพี่
อร่อยมาก
อู้อย่าไปอะไรกับมันไอ้พวกนี้เออ ใจมันไม่ได้ไม่ได้พวกพวกเราหรอก
เพราะอะไร
อืม
ได้แล้วครับขอบคุณครับ
เออ
เนี่ยหยิบไม้กูด้วย
ยี่ห้ายี่ห้าใช่ก็ร่วมๆกันนิดๆหน่อยๆก็แล้วแต่ว่าใครใครมีกำลังเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
ที่มันตกอ่ะเอาที่มันจะตกอ่ะ
อ่า อ่าใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่ได้เช็คอินขอนแก่นวันนี้ผ่านขอนแก่นไงเมื่อเช้าแม่ง
แม่ลองกินไอ้นี่ดู
มึงเชื่อไหมว่าหกด่านวันเนี้ยก่อนจะมาถึงเนี่ยตำรวจแม่งตั้งด่านนะหกด่าน ก่อนเข้าขอนแก่นสามด่านแล้วจากขอนแก่นมาอุดรอีกด่านหนึ่ง
ต้องมีข้าว
จากอุดรมา Buengkan อีกสองด่าน
ไม่มีข้าวจบเลย
อืมโคตรเค็ม
เขาก็เรียกจับความเร็วแหละ เออ จับความเร็ว โดนสองด่านก็ขับขับร้อยโดนอ่ะให้ขับเก้าสิบ เครื่องเสียงเขาดีนะ
นี่มีเสื้อลาวช่วยนะ
ซาวซาวใช้ได้เลย ซาวใช้ได้เลย นี่น้อง แล้วนักดนตรีมาตั้งนานแล้วไม่ให้ขึ้นไปเล่นตั้งนานแล้ว
ไม่คือนักดนตรีวันนี้เออเขาเขายังไม่มาเขาเลยขึ้นแทนก่อนเจ้าของร้าน
อ้าว อ๋อ
เจ้าของร้านขึ้นแทนก่อน
ก็นั่นไงว่าเมื่อกี้เห็นเดินเดินแวบๆแวบๆอยู่ น่าจะขึ้นนานแล้ว
รอบหนึ่งมาทำงานรอบหนึ่งมันมากับมาเที่ยวกับไกด์ พาผ่านละ เยอะไม่รู้แหละเรื่อง
น้องเขาเป็นเจ้าของร้าน
เดี๋ยวมารับหน่อย
น้องเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อเจ้าของร้าน
จำอ่ะทักไปจำมันแล้วถามบ้านไหมเรากินลาบเป็ดเลยอยากได้ลาบเป็ดเลยกัน เป็ดไหน
โอ้ โอ้กระบองเพชร
ช่วงวันวิสาขะพวกอามันก็ซื้อติ่มซำมาให้ติ่มซำให้กินกินติ่มซำ
ใครอยากกินติ่มซำ
ไปกินติ่มซำ
มีเหรอพรุ่งนี้
ไม่พาไกด์
ใครอยากกินติ่มซำ
ช่วงวันไอ้วันวิสาขะล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
พวกอามันซื้อมาให้กิน
อาร์มซื้อจากไหน มันซื้อมาจากไหน
ไม่จะไอ้มันกลับมาขอนแก่นช่วงนึงไงพาไกด์อ่ะมันกลับมามามาจำวัดช่วงอยู่ขอนแก่นประมาณสองวัน เลยโทรหาเพื่อนเพื่อนก็เลยบอกว่าอยากสั่งติ่มซำเพื่อนก็เลยซื้อไปให้